คำเตือน คลิปนี้นะคะ มีคำหยาบที่เยอะมาก แถมเสียงกรี๊ดโคตรดัง อาจจะทำให้คุณหูแตกได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมลดเสียงด้วยนะคะ ตั้งแต่ณบัดนี้เป็นต้นไปและรับชมคลิปได้เลย ไปกันเลยค่ะ
ไอ้นี่คนแรกเลย
ไอ้ไอ้ช่วยด้วยก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะวันนี้อยู่กับวันนั้นนะคะ วันนี้อยู่ในเกมเกมอะไรวะเกมอะไรวะ
เกมจำลองจำลองคนสอง
อ้า เอาตายซะแล้ว มานี่
อย่า
มานี่
อย่า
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 ท่านผู้ชมนะคะเออไม่ต้องสนเออไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่ามันเล่นยังไง มันต้องมันไม่ต้องแปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเออพูดผิดสิ
ไอ้เบคอน
ไอ้
ไอ้
ช่วยด้วยอ้า
มานี่
Help me! No!
มานี่เลย
No!
เพื่อฆ่าพี่สาววี
No!
มานี่
พูดดีๆสิพูดดีๆในคลิปสิลูก
มาดิ
ช่วยด้วย
สาวเหรอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยมันโยนอยู่นั่นแหละ
มันเป็นอะไร
ไม่ reset ตัวไม่ได้
ใช่
reset ไม่ได้ด้วยอ้า
ไอ้เหี้ยนี่
อย่า
ลากด้วย ลากผมด้วย
ช่วยด้วยตลอด
เอาเอา
อ้า
อ้าวโดน
ออกยังไง
เอากูดูอีกกูอยู่อีก
ไม่นะ
อยู่อีกด่านนึงอ่ะ
เอาเหรอแล้วนะแล้วพี่จะออก
เอออยู่ด่านน้ำแข็งอ่ะ
แล้วมันมันมันซูมไปไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
โอ้ยช่วยด้วย
เอาเยอะเอ้
แล้วจะออกยังไงอ่ะ
ย เฮ้ยไอ้นี่ใช้บอไอ้ไอ้นี่ใช้โบอ่ะไอ้เนี่ย โบอ่ะมันหยิบเขาอ่ะ
อ๋อตายแล้วนี่
มันหยิบเขาได้อ่ะไอ้เนี่ยมันใช้โปอ่ะ
ตายแล้ว อ้าวมาแล้วมาละ
ไอ้นี่มันใช้โปอ่ะมันหยิบเขาได้อ่ะ
นะ ใครหยิบวะมานี่
กดตรงนี้
แกร็บเหรอแกร็บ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 
กดไม่ได้ มันต้องไปซื้อเกมพาร์ทก่อน อ้ายยกกูเพื่อทำไม
มา ยกเฉยๆมาหน้ามาหน้าพี่น้อง
อ่า
สไตล์โชเล่กันทุกคน โอเคท่านผู้ชมเราจะเอาเราจะเอาน้องเราไปทำเอ่อไปทำต้มยำนะคะทำต้มยำกุ้งนะคะท่านผู้ชม
ทำอะไรเนี่ย
โอเคแป๊บนึงนะอยู่ไหนนะอ่านี่นะคะต้องสูตรการทำต้มยำกุ้งนะคะต้องจับใส่นี่นะคะท่านผู้ชม
เย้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 
นี่ยัดยัดลงไปยัดลงไป
เย้เย้เย้
ยัด
เย้
ยัด ยัดเอ๊ะ ยากเหมือนกันนะเนี่ยยศกลับมา
ไอ้นี่ pro pro player ว่ะ
ไป เอาปิดประตูเฮ้ยเอาปิดประตูใส่ได้กลับมาเอาเดี๋ยวนี้ เอาเฮ้ยเฮ้ย โอเคบราเขาตายแล้วนะคะตอนนี้เขากลายเป็นต้มยำกุ้งแช่แข็งแล้วนะผู้ชมโอเคเนาะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้ ไปอยู่ไกลๆดีสุดอู้ อู้ อู้
ใครวะ
อู้ เฮ้ยน้องมานี่ดิ เฮ้ย ระวังระวังตกใจ
ยายา
นี่มานี่
ยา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 
มาเราจะมาทำการเผาเนื้อมนุษย์กันนะท่านผู้ชมมาไปเลยไปไปตายด้วยกันเถอะ เอา เอาเฮ้ยเฮ้ยมันรอดท่านผู้ชมมันรอดท่านผู้ชมเฮ้ยกลับมาดิ มาดิเลย
เฮ้ยไอเบคอน
โอ้โหท่านผู้ชมนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอเคนะท่านผู้ชมแล้วเราจะไป
ยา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 
เอาชมอ้า อ้า
บอลเลย
แต่มัน อ้า ท่านผู้ชมตายหรือไม่ได้ ว้าว ว้าวว้าวเฮ้ย
ไปเผา
ตายเลย
จะไปเผากิน
ไม่ หยุดหยุดเขาเด้อมนุษย์ เอาคนที่ตายคือมันเอง
เหี้ย
โอ้ยกอด
เอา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 
นี่เจ้า มามามา เจ้าจะไปตายทำไมอ่ะไปปล่อย พาปล่อยเขาเขากระเด็นเลยอ่ะ
นะไม่ไหน
เขากระเด็นอ่ะเอ้ย
เอาไอ้
เรียบร้อยนะท่านผู้ชมมาเราจะเอาเนื้อมนุษย์ไปย่างกันนะท่านผู้ชม
เฮ้ย
นะหวังว่าครั้งนี้จะสำ
เอ็งเป็นใครเนี่ยฮะเป็นใครเนี่ย
ไป ไปเลยไป กลับมากลับมาเก็บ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 เดี๋ยวนี้เก็บเก็บ เก็บ
กระฟูด
แคปฟูดบ้านเธอหิวเหรอ
เก็บมา
เฮ้ยมาไหมกลับมาดิโอ๊ยช่างหัวมันนะท่านผู้ชมไม่เป็นไรเราไม่ไปยุ่งกับมันละเดี๋ยวเราจะไป
เฮ้ย
ยกย่าง
หยุด
เราจะไป ย่างเนื้อมนุษย์คนอื่นเอ้า ตาย
เอาโดนยกเลยอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ช่วยด้วย
เอ่อฮะเฮ้ยใครใครยิงใครยิง
ใครยกมีคนยกเขาอ่ะ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่มาแน่
อ้าวโดนอ่ะเขาตกลงมา
ไปตายซะ เออ เรียบร้อย อ้า
เอาเขาอยู่อีกด่านหนึ่ง
นี่ค่ะมันตายอะไรกันเนี่ย
อีกด่านหนึ่ง
มานี่เลยมานี่เลย
นั่นเขาอยู่อีกด่าน
อยากโดนใช่ไหมอยากโดนใช่ไหมอยากโดนใช่ไหมเอา
เอฟ บี ไอ ด้วย
เอ บี ไอ open up
อ่า
ตาย เอา
ไม่อยู่ด่านเขาเนี่ย อ่ะดูนะ
<laughs> คนเกาหลีก็กำลังด่าเราหรือเปล่าเนี่ย
ด่าด่ากูไม่ได้เหรอ
อ่าเราก็เราก็ไม่
มึงไปมึงไปอยู่นรกไป
มันเดินตกเองท่านผู้ชม มันเดินตกเอง โอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปสำรวจกันนะ ฟึบ ฟึบมีผู้ชายคนหนึ่งเดินตามมาเฮ้ฮันแน่นายอ่ะ นายโดนยกเปล่า พุทธมีดาว พุทธมีดาวเหรอ
ทำไมคุณมีดาวทำไม
อ๋อ ไปแล้วเขาเขาไปตายเองแล้วแหละ สวัสดีเพื่อน เฮ้ย <laughs> เพื่อน นายจะไม่ได้ยกเขาเด็ดขาดเพราะเขาเป็นของฉันไอ้
<laughs> โดยไอ้เหี้ยที่ยกกู
ไอ้ หยุด ไม่
ยอด
ไม่ฉันไม่เคยแกล้งนายนะ นายยังทำแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะอ้าว ปัง ทำไมนายทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้ ตัวรถ ปล่อยกู ปล่อยกู ปล่อย ปล่อยจะไปฆ่าไอ้ผู้ชายคนนี้แก
ไม่ปล่อย
ปล่อย ฆ่าตัวตายไม่ได้ผู้ชม มันเป็นแล้วแต่บางกรณีว่ะ ไปฆ่าผู้ชายคนนั้นไปฆ่าผู้ชายคนนั้น ฉันไม่เคยทำร้ายเขาเลย แต่เขามาทำร้ายฉันเนี่ยนะ
แล้วเขามาทำลายกูเนี่ยนะ
ฉันไม่เคยทำร้ายเขาเลย แต่เขามาทำร้ายฉันเนี่ยนะ เออไม่รู้เหมือนกันไง ไม่รู้ว่าจองล้างจองหามาจากใคร แต่ยังไงฉันก็ต้องฆ่าวันนั้นให้ได้เว้ย อะไร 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 เฮ้ย อย่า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 แก๊ปอย่าแก๊ป ไปเองได้ ไปเองก็ได้ เออ ไปเองก็ได้ ไม่ต้องมีใครยกหรอก ไปเองก็ได้
อ้าวกูโดนเยอะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ผู้ชายคนนั้นซะด้วย
เล่นแบบอื่นไหม
ช่างหัวมัน
นายเล่นแบบอื่นไหม
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง สวัสดีครับ คุณ แชม
นีน่า
เคน อ่าช่างหัวคุณนะคะอ่าฉันจะบอกว่าฉันจะพาคุณไปโลกกว้างที่แสงไกลโพ้นเพราะฉะนั้นไปซะบาย
อ่ะ ตาย
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า บาย โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบ
บายบาย
นี่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไป
พวกเธอนะรู้หรือยังว่าเรามีสมัครสมาชิกแล้วเริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทเองมาตำกั้นเยอะๆนะแต่ถ้าไม่มีตังสมัครก็แค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็พอแล้วจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ